ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่กันที่ห้องแลบของ Brew boy นะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะยังคง cupping นะคะในการที่จะเลือกโปรไฟล์ต่างๆนะคะ ที่เขาจะเอาไปคั่วแล้วก็ทำ box set ต่างๆ ต่อ รวมถึงมีกาแฟตัวอื่นๆ ตัวใหม่ๆนะคะ ที่ก็กำลังอยู่ในช่วงของการ develop ต่างๆนะคะ ในระบบการคั่ว แล้วก็จะได้เลือกว่าโอเคตัวไหนเป็นตัวที่เราชอบที่สุด เดี๋ยววันนี้นะคะ Brew boy แล้วก็มุกเนี่ยก็จะ cup กาแฟกันน่าจะหลายตัวมากๆเลยนะคะ ก็จะถ่าย vlog เอาไว้ให้ดูกันสำหรับ Tech Town Melbourne นะคะ ยังไงก็ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะพาเข้าไปหาเพื่อนนะคะ เพื่อนกำลังทำงานอยู่ค่ะ แต่ว่ามุกแอบอู้ แอบเห็นไหมคะเขากำลังทำงานอยู่ Hi
สวัสดีนะ
Hi
ยินตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างคะคุณ
มี cup กาแฟ cup กาแฟเยอะมากอ่ะ Yemenia ลงไปเมื่อคืนคือวันที่23
เมื่อคืน
24ก็มีคนทักมามากมายก็ตอนนี้กำลังคิดเกมอยู่ว่าจะแบบจะแจก Yemenia 2เสิร์ฟให้ฟรีๆแต่คิดไม่ออกแล้วก็
อุ๊ย
cup แบบ กาแฟแบบ โคตร rare คร่าวๆก่อนไปเราจะ cup กาแฟสายพันธุ์ไม่ใช่สายพันธุ์สิสปีชีส์ชื่อว่า Eugenioides ลายมือห่วยๆอย่างนี้แหละผมเองEugenioides คือแม่ของอาราบิก้าก่อนที่ Eugenioides จะไปผสมพันธุ์กับ Canephora หรือว่าเป็น โรบูสต้า
อ่ะ
ต้นตำรับโรบูสต้านี่แหละมีทั้งหมด 22 โครโมโซมแล้ว 22 โครโมโซมเนี่ยเป็น 22 โครโมโซมเด่นในอาราบิก้า ก็มีและตัวเนี้ยมีคาเฟอีนต่ำกว่ากาแฟที่ชื่อว่า Rolina หรือ Bourbon Point 2เนาะ Rolina เป็นสายพันธุ์ของในหนึ่งในสายพันธุ์แยกของอาราบิก้าแต่อันเนี้ยมีคาเฟอีนน้อยกว่าอีกคือ 0.03 คือแบบกินไปแทบจะไม่มีความขมเลยไปในปากแม้แต่นิดเดียวอ่ะเนี่ยต้นกาแฟ Eugenioides ต้นหนึ่งเนี่ยผลิตได้แค่150 กรัมเชอรี่คือผล150 กรัมรวมๆไป
น้ำหนัก
น้ำหนัก150 กรัมรวมๆต่อ1ต้นนะต้นมันเล็กมากคือแบบ150 กรัมคือแบบเชี่ยน้อยจังวะ
น้อยมาก
คือเขาปลูกเป็นพันต้นอ่ะแล้วทั้งหมดอ่ะได้แค่120 กิโลในโลกอ่ะต่อปีหนึ่งอ่ะประมาณนะณวันนี้ที่คุยกันล่าสุดในข้อมูลก็คือปีนี้ได้แค่120 กิโล
แล้ว
ผมอยู่กับผม48 กิโล
ไฮยะ ขอดูเม้นหน่อย นี่นะคะ
ยังกับทองคำอ่ะคือแบบ
คือมันเล็กมากกล้องเห็นไหม
เล็กแบบ
นี่เนาะเล็กมากเล็กจิ๋ว อ่ะคืน ตัวต่อไปค่ะ
อ่ะแม่อาราบิก้า แล้วเราก็จะไปถึงอีกตัวหนึ่งก็คือเอาประมูลมา Yemenia ล็อต3 Rank 6ก็หลายหมื่นอยู่นะ
เฮีย
ประมูลมาเนี่ย
มีเท่าไหร่นะ
เป๋า มี 60 กิโล
60 กิโล
เออประมูลมาคนเดียวนี่แหละ60กิโลต่อไปคือลอรีน่าลอรีน่าก็คือเป็นเม็ดเหมือนเม็ดข้าว ข้าวอินเดีย
เรียวๆหน่อย
เรียวๆลอรีน่านี้เป็นกาแฟลอรีน่าจะเป็นสายพันธุ์กาแฟที่
ๆคืนค่ะ
มีคาเฟอีนต่ำแต่ Eugenioides ต่ำกว่า เป็นสายพันธุ์ที่แบบเออก็หายากพอตัวเหมือนกัน เพราะต้นมา shape มันต้นมันเหมือนต้นคริสต์มาสแล้วมันปลูกยาก
อืม
3 อันนี้ของเด็ดมันก็เด็ดทุกตัวเลยนะ Sudan Rume
อันนี้
Anaerobic
อันนี้ก็คืออันที่เราได้ unbox กันไป
yeah Las Nubes Sudan Rume Sasha Sectic 2015 World Barista Championship กาแฟตัวนี้แหละ มันคนละ crop กันนะ แต่มันเป็นฟาร์มเดียวกันเออ
เดียวกัน
แต่แบบตอนนั้นซาชาทำเป็น processing อีก processing อันนี้เป็น anaerobic เป็นอีกแบบหนึ่ง คือปีนี้เขาฟาร์มเนี่ยเริ่มทดลองในการทำหลาย ๆ processing แต่เราชอบอันนี้มากกว่า ต่อไปก็เป็น Tabi มาจากโคลัมเบียเป็น microlot เหมือนกัน Tabi นี่เป็น cross breed ระหว่าง Typica Bourbon แล้วก็ Hybrid de Timor Tabi ในภาษาโคลัมเบียคือว่าแปลว่า good ก็คือ GOOD เป็นกาแฟที่ให้ผลผลิตเยอะ ให้รสชาติที่ค่อนข้างจะดี เพราะว่ามีทั้ง Typica มีทั้ง Bourbon อยู่ในนั้นผสมกัน แล้วก็มี Hybrid de Timor เข้ามาเพื่อช่วยในการ เร่งผลผลิตแล้วก็ทนต่อ Coffee Berry Disease หรือ CBD แล้วก็ทนต่อพวกราใบ
ลาสนิม
ราสนิมในใบกาแฟอ่ะ Tabi ก็คือเกษตรกรในเมืองไทยถ้าเกิดเอาอันนี้ไปปลูกอ่ะก็น่าจะดีนะ แต่คือไม่เมืองไทยไม่น่าจะมีใครมีซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่จริงๆ
อืม
ซึ่งอันนี้ดีมาก เป็นสายพันธุ์ที่มี linkage ก็คือมีแบบมี trace ของโรบัสต้าโผล่เข้ามา เหมือนเขาเอาความเด่นของโรบัสต้าคือความทนทานต่ออากาศสภาพแวดล้อมน่ะมาผสมพันธุ์กับ
อ่ะ
Typica กับ Bourbon ก็เลยกลายเป็น Tabi ถือว่าอันนี้เป็นของ microlot แล้วก็ของดีมาก เฮ้ย เรามีเยอะเลยแหละซื้อมา40กว่ากิโลเนี่ย ไม่ได้ทำไปถึงไหนเลยเนี่ย ต่อไปก็เป็นPacamara Natural La Esperanza ก็เป็นเม็ดแบบอ่ะเปิดให้ดูก่อน เม็ดมะขามอะนะปาหัวก็แตกแล้วเนี่ย
อืม
นะก็Pacamara La Esperanza จริงๆแล้ว Pacamara จะออกโทนแบบ Spice Herbal แต่ฟาร์มเนี่ย La Esperanza ทำออกมาได้แบบตกใจเหมือนกัน กาแฟตัวนี้จะไปทางเป็น Hibiscus Naphthalene Orange ใน cupping note เขาบอกว่า boozy boozy คือมีความแบบซ่าๆ เนาะเราบอกเราแต่เราผมเรียกว่ามันเป็น bubbly แล้วกันมีความเป็นเหมือนซ่าๆแบบ
อืม
bubble เหมือน sparkling เบาๆ แล้วก็มี กุหลาบมี mango คือเป็น
อู้
mango เอออันนี้ดีมากๆ คืออันเนี้ย
ฟังแล้วน่ากิน
อันนี้ชอบ อันนี้ชอบมาก อันนี้ชอบมาก ไม่ราคาไม่ได้แพงมากโอเวอร์ไป ตกใจมากคือวันนั้นที่ให้เขาส่ง sample มาจากโคลัมเบียแล้วเราก็คั่วแล้วชิมแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยต้องซื้อต้องซื้อชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวมีขายมีขายขายของหน่อยมีขายแน่นอน ก็มีแบบกาแฟเพื่อนๆนี่แหละ จบ ครับได้ ไม่ใช่กาแฟแบบ
ตอนนี้นะคะก็บดกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแอบดูให้แอบดูว่า 12 ตัวที่เราคับกันวันนี้นะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ นี่นะคะโต๊ะทำงานของวันนี้
สวยอยู่ แบบบางครั้งอ่ะในชีวิตจริงอ่ะมันทำไม่ได้ไง
ใช่
คุณก็ต้องอิงกับชีวิตจริงว่าชีวิตจริง
สุดท้ายแล้วก็ let coffee speak for itself
เฮ้ย มา
8 นาที 15 วินาที
เนี่ยน่าจะกำลังประมาณแบบ
เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม cupping กันแล้วนะคะ ดิฉันจะเอากล้องไปวางนะคะ
เดี๋ยว เช็ค60โอเค
มาค่ะ
63ใกล้
ติดตามกันต่อนะคะกับการ cupping
ก็ผมจะคับประมาณสักแบบ60 59ลงไปเพราะว่า ร้อนกว่านี้ไม่ไหวอะลิ้นคนนะครับไม่ใช่ลิ้นจระเข้
แล้วก็วันนี้นะคะ 12 sample เอาใจช่วยกันด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยเยี่ย ได้
เราชอบอันนี้มากกว่า
ของโปรไฟล์ไม่ดีว่ะ เฮ้ยเริ่มสมเลยที่มันแพง
แต่งเอา
วันนี้ดูนะเพิ่งคับ Yemenia โคตรอร่อย
ลองอู้หูทุกคน
ไอ้นี่ก็ดี อันนี้
ขอซ้ำ Yemenia อีกที
นี่ดี
คือมันแมนดารินชัดมาก
นี่แหละที่ซื้อ อันนี้ดี โปรไฟล์นี้แหละ เดี๋ยว adjust หน่อยอร่อยกว่าของ ที่ใหม่ จริง
กับ Eugenioides
เชี่ย
มาก
มาก เป็นไง
ซ้ำสองรอบแล้วอะ
เฮ้ย
ก็ยืนอยู่เงียบๆอะ
ไม่แบบ เฮ้ยพี่ก้องมาคนแรกเลย มา
สวัสดีค่ะ
คือ Yemenia คือแบบเพิ่งที่คั่วเมื่อคืนอ่ะ โอ้ยเหี้ย
นี่เมื่อกี้นี่อู้หูคือ Eugenioides คือดีมาก
ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์จริงๆ คือแต่แบบไม่ได้ว่ะต้องแชร์
ตอนนี้เรา 12 sample นะคะ บอกให้คร่าวๆก็มี Sudan Rume มีลอริน่า มี Yemenia มี Tabi อ๋อมี Eugenioides ด้วยตัวนี้
แต่ลอรีน่าของโปรไฟล์นี้ดีกว่า
Morning ค่ะ
แต่สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรา cup แบบ Colombian coffee Yemenian แล้วก็พานามา Pacamara Pacamara จาก La Esperanza
Natural
Natural แล้วก็ cup หลายตัว คือก็ชวนมุกมา QC แล้วมุกก็จะมาช่วยเขียน เพราะบางทีเรา cup เราแบบเขียนไม่ทันเราก็จะบอกเฮ้ยฝากดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หน่อย
สวัสดีค่ะ
ใครที่ซื้อ box set ไปก็เตรียมตัวพานามาอร่อยมาก พูดถึง mouthfeel ก่อน mouthfeel ก็เป็นมีเป็น creamy เบาๆเนาะกดบนลิ้น มันไม่ viscous มัน viscous
มันไม่หนืด
มันไม่ได้หนืดแต่มันเป็น creamy เบาๆ แล้วก็ทีนี้เราจะมาพูดถึงกาแฟตัวหนึ่งก็คือ Eugenioides Eugenioides ก็คือที่บอกกันวันก่อนอะคือแม่ของอาราบิก้าแล้วกัน
หวาน
โคตรอร่อยเลย
หวานทะลุประหลอด
คือแบบ คือดูหน้านะ อันนี้ไม่ได้ act หรือไม่ได้แบบอวยนะ กาแฟตัวนี้ไม่ได้อวยนะ คือแบบไม่มีที่ติอ่ะ คือตัวเนี้ยกับ Yemenia คือยอมรับเลยว่าทำไมมันถึง rare มาก เออมันมีโอ้แม่ง Yemenia ก็
Eugenioides นี่แบบ smooth มากนะแบบละมุนนุ่ม
แม่ ง outstanding
มันแบบหวาน
มันคือกาแฟ outstanding อ่ะ
พูดมาคือดีทุกอย่าง
เริ่มสมอะไรที่มันแพง
แต่เอา
วันนี้ดูนะเพิ่ง cup Yemenia ที่โคตรอร่อย
ร้องคู่หูทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ 1 วันกับ MISSMOOK ใน EP นี้นะคะ ก็พาไปคับกาแฟนะคะ 12 ตัวเรียกได้ว่าวันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็กดไลค์คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ ถ้ามีคำถามแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามกันต่อไปใน vlog หน้า บายค่ะ